ครับพ่อครับ
เออโนนสมโฮงนี่มันเป็นประวัติศาสตร์มาตั้งแต่ขาขอมบุตรคน
ครับ
แปดศอกผุนลบล่ากันมา
โอ
เป็นวัดบ่พ่อ
เออ
้
เพิ่นเอาเอากระดูกเอาหยังมาฝังไว้ เอาทองคำเก่าหยังมาฝังไว้ต้นสมโฮงนั่น
ครับ สมัยก่อนบอกว่า
เออสมัยก่อน
โอ
สมัยปัจจุบันนี่แหละเขาเจ้าคิดค้นหาวันนี้เขาเจ้า
้
ขุดหนองบัวโกงเขาเจ้าเอาดินไปถมไว้บัดนี้ เขาเจ้าเขา บัดมาตั้งวัดขึ้นหัน มีพระมาอยู่หันสององค์
อืม
แต่ว่าเขาเจ้ามาบิณฑบาตเขาเจ้าก็บอกอยู่ว่าปู่เพิ่นมาบอกอยู่ว่าซั่น
ครับ
เออแต่ว่าคันเฮาเฮ็ดศาลเฮ็ดหยังขึ้นอาจเฮาสิได้เป็นร้อยๆงวดก็ว่าบ่ได้
ปาดเลยร้อยงวดเลยบอกว่า
เออเออร้อยๆงวดที่เพิ่นสิให้
ครับ
เพราะที่ที่พ่อไปทำนี่พ่อไปทำได้กี่งวดครับพ่อครับ
เออว่าหันได้สี่งวด
สี่งวดติดได้ไหมทุกพ่อ
เออสี่งวดติดๆกันนะ
แข็ง เป็นที่แข็งที่เข็ดที่ขวางบ่พ่อ
อืม เพราะว่าเพิ่น คันเฮาเฮ็ดบ่ถูกนี่บ่ได้
ครับ
แต่ว่าเพิ่น ไปเฮ็ดห้องน้ำห้องหยังใส่หั่นแม่โคไปถมบัดนี้ ย้านบ่ได้เกิดง่ายอยู่
ครับ
โอ
มันถมเพิ่น้เลิกโพดคนแปดศอกคนนี้เยอะหั่น
อื
ก็ดูขวดโหลหยังอยู่หั่นหมด
ม ครับ
อืมต้นซำสาใหญ่เพิ่นก็
อืม
เอารถแมคโครพังลงหมดอืม
ครับ
แต่ถ้าทำดีๆนี่เขาจะให้เป็นร้อยๆงวดเลยบอกพ่อ
โอ้ คันทำดีก็ใช้เป็นร้อยพุ่นเนาะ
ครับ
ปาด
ปาดร้อยงวด
หักแล้วเนาะ
ว่าแม่นของคอยเลยนี่
แต่ว่าเตรียมการไว้เฮา
อ
ครับ
อืมื
ม
น้องบ่กงเขาเจ้าถือผู้ละล้านสองล้านพุ่นนี้ว่าหั่น
อ๋อ งวดงวดใดครับพ่อ
บ่กง อืม เขาเจ้าหมดเท่า นั่นบ้านทอนนั่นน่ะมันมาซื้อน้องอยู่หั่น
อืม
เจ็ดคนก็ถือมากูคนเนาะ
โอ
อ๋อ้
ถือคนลอตเตอรี่
อยากเห็นเนาะบัด
เป็นวัดบ่พ่อ
อืม
บ่มันเป็นน้องเก่าตั้งแต่
เป็นหนองเก่า หนองสมัยโบราณนะพ่อเนาะ
เออเออบ่นี่มาจาก ปู่ศรีสุโธกับย่าปทุมมาเด้ มาอ้นอยู่นี่เพิ่นขึ้นมาหนองนี่
ครับ
ประวัติบ่ค่ะ
น้องตัวประวัติน้องนี่
เป็น
เออ
อืม
น้องสมมงมาเที่ยว
เออมันเป็นมันสิเป็นทรายอ้นนะดินเป็นพุ่นเป็นแกบเท่านั้นน่ะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นถมเอาแมคโครมาจกมาถมเอาตะไคร่มาว่าง
ครับ
โอ
อืมเอามาสักกะโตคุณแล้วคำชะโนดพุ่น
้
ครับ
เอา
ฮู้ฮู้พญานาคฮู้นี่
ครับ
ครับ ทีนี้ลูกขออนุญาตถามคุณพ่อเนาะเวลาคุณพ่อไปทำพิธีคุณพ่อไปทำแบบไหนครับผม
มันต้อง แต่งขันห้าขันแปดพุ่นนี้ไปขอเพิ่นจะค่อยได้
โอ
ครับ
อืมแต่งขันห้าขันแปดคือไปบูชาเพิ่นพร้อมพุ่นเนี่ย
้ ครับ
อืม มันไปหาเพิ่น
อืมเราเราต้องทำพิธี วันพระหรือว่าวันอะไรครับพ่อครับ
เออ วันธรรมดาเฮาก็ได้วันที่ห้า วันที่สิบห้าสิบหกเข้าไปขอเพิ่นเพิ่นก็ให้คือเขา
อ๋อใกล้
ก่อน
อืม
ใกล้ใกล้มื้อออก
ก่อนเลขออก
เออก้อนเลขออกมือหนึ่งสองมือเฮาก็ไปได้
โอ
ครับ
เขามาจัก้งวดแล้วพ่อมองนี่
โอ้ยว่ากันเพิ่นปล่อยมาสี่งวดแล้วดิว่า
โหพ่อพ่อไปเอามาสี่งวดแล้ว
สี่งวด
สี่งวดแล้วเพิ่นไปเอา
อื
โอ
ม
แล้วพ่อว่าส้นใจเพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน ใหญ่
อืม
อืม
ใหญ่งานเลยเลยบ่ไป
โอ
บ่ไปนำเพิ่น
้
ครับ
ปู่ก็อยู่หั่น
ครับ
คน คนเอาหินเอาหยังไปถมเฮ็ดถนนอ้อมหมดได้เห็นอ้อมหนอง
อ
ครับ
อ้อมโน่นื
มถือเป็นล้านก็มี
อืม โอ้เป็นนี่ตูต้นตูต้นมันฮ้อนเห็นบ่นั่นน่ะ
เออเออ
เออ
ถือแก๊กล้าน
ครับผม
อืม
ถูกกันเป็นล้านเลยติพ่อ
ถือกันเป็นล้านเนาะก็เจ้าบ่ซื้อหนองนั่นเขาเจ้าเฮ็ดถือเด้
ครับ
เฮ็ดจั่งใดสิถูกนำเพิ่น
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ถือ
้ยมาอยากไปแท้เนาะบาทนี่อยากได้เงินล้านอืม
อยากให้พ่อพาไปแล้วครับใกล้ๆมื้อออก
แม่น
เออใกล้ๆมือออกเขาจะค่อยไป
อ๋อให้พ่อทำพิธีให้นะพ่อเนาะ
อืม โอ้ไปหาปู่เลย
โอ
ครับ
ปู่ก็อ้ยู่หั่น
อืม
ถ้ามันถือก็เฮาก็จะค่อยไปจังหันจังเพี้ยนนำเพิ่นก็ได้
ครับ
โอ้มีพระอยู่แม่นบ่จ้ะ
คันบ่ถือกับ จูดโยนลงน้ำรถนั่นพระน่ะ
<laughs> ให้ เอฟ ซี พิมพ์รอไว้เนาะพิมพ์รอไว้นะครับผม
ครับพิมพ์รอไว้นะครับผม
จะได้ให้คุณพ่อพาไป
เดี๋ยวมันสิถืออยู่ดอก
ครับ
พ่อหยังก็จะนี่
อืม
เพิ่นว่า
อืม
พ่อ
อยู่แถวบ้านนี่เพิ่นเอิ้นแต่พ่อเฮาเดะเนาะพ่อ
ว้าว
เออ
ครับคันเอิ้นพ่อเฮานี่รู้จักหมด
อืม
พ่อเฮาอ
บ้าน
อืม
อืืม
ม เอา เอฟ ซี พิมพ์รอไว้นะครับ
พ่อนี่
เออ
คนดังประจำหมู่บ้านนี่เนาะ
อืม
<laughs>
เหมือนสมมุติว่าเลขจะออกวันที่หนึ่งอย่างเงี้ยพ่อจะไปทำประมาณวันที่สามสิบอย่างเงี้ยเหรอครับพ่อ
เออวันที่สามสิบวันที่ยี่สิบเก้าก็ได้
ยี่สิบเก้า
อืม
อ
อืม
ไปเฮ็ด
ที่ว่าพ่อไปนั่งเอากับผีนี่เฮ็ดจั่งใดครับพ่อ
ืม
เฮาเฮาก็เฮ็ดจุดธูปจุดเทียนคือกันล่ะขอเพิ่นคือกันนั่นล่ะ
นั่งเว้าเอาเลยแม่นบ่
เออนั่งเว้าเอาก็ บอกเพิ่นแล้วล่ะก็
ครับ ถ้าถ้านั่งเอาจั่งซี้พ่อได้จักงวดครับผมที่พ่อเคยได้มา
งวดแต่ก่อนมัน ปีนึงนั่นถึงหมดปี
โอ้โห
อ๋อ ถึงหมดปีนั่งเอากับผี
เออเออ เออไปจังซี่แม่ก็บ่อยู่เด้
ครับ
อืม บอกแม่ไป บอกเอาไปซื้อ
ครับ
ซื้อแล้วเฮาก็ได้กับพุ่นละ
ครับ
นี่พอใหญ่เงี้ยหลังนี่ก็ไป
อืม
หลาย
เจ้าไปเบิดคุ้มเลยตัวเนี่ย
ไปซื้อมา เออ คุณแม่นมา
โอ้
ไปไล่จักแต่กาฬสินธุ์พุ่นมามามาซื้อมาซื้อมามาฮอดบ้านแล้วไปเก็บเงินขึ้นขึ้นขึ้น
อ
อ๋อ ซื้อืมาจากกาฬสินธุ์
ม
บ้า
จนถึงบ้าน
ซื้อข้ามจังหวัดเลยนะพ่อเนาะ
เออ
ถูก
ซื้อ
แล้ว
วันนี้ก็
ข้าม
ถูก
เจ็บ
จังหวัด
นี่เก็บกับคืน
เจ็บขึ้นไปแล้วครับ มาเลี้ยงสลองกันตัวบัดนี้
โอ้
ที่พ่อถามกับผีถามแล้วก็ได้กัน
อืม
ที่ว่าเลขเลขถามผีแม่นบ่พ่อ
เขา เออเขาก็ถามเพิ่นนั่นล่ะถามปู่เพิ่นนั่นล่ะเพิ่นสิให้ตัวใดตัวใดมาเพิ่นบอกเฮามาเฮาก็ เว้ากันไปซื้อตัวเดียวเนาะ
โอ้
โอ้ ตัวเดียวเลย
คนหลายๆไปนับก็เจ็ดแปดคนก็ซื้อตัวเดียวกันปั่นกันซื้อ
ครับ
อืม
ครับ
ซื้อข้ามจังหวัดเลย
อืม
ไปฮอดกาฬสินธุ์สารคามไปซื้อไปไปพูดแล้วก็ซื้อยายมายายมามาเข้าอุดรแล้วมา
โอ้ ยามนั้นเก็บกลับ
วันนี้ก็เจ็บขึ้นไปขึ้นไป เว้ย
ว่าถูกขนาดนั้นเลยนะพ่อเนาะโอ้ขัดเนาะ
เว้ย ถูกทุกงวดเนาะ
โอ้ ถูกทุกงวด
ทุกงวดทุกงวดเลย
งวดนี้พ่อฝันบ้างไหมครับผม
โอ้งวดที่พระท่านได้นั่น
ไม่ทันได้ฝันเลย
อืม
บ่ฝันเกี่ยวเลยบ่พ่อ
กันฝันแล้วก็บอกลูกบอกหลานนี่ล่ะซื้อให้พ่อได้พ่อซื้อบ่ได้
โอ
ครับ
้
เป็นหยังคือซื้อบ่ได้พ่อ
มันบ่ถือ
โอ
อ๋อ คัน
้
คันพ่อซื้อมันบ่ได้
พ่อซื้อนี่บ่ถูก
อ๋อ
ต้องให้ผู้อื่นซื้อให้
ครับ
มันเป็นเคสเนาะ
คือกันแล้วก็พระโยวัดน่ะ
ครับ
พระบอกเลขนี่พระซื้อบ่ได้เด้ต้องให้ผู้อื่นซื้อให้
ครับ
อืม
อืม
ต้อง
คันพ่อบอกแล้ว
ต้องรอวันที่ยี่สิบเก้านะพ่อเนาะ
เออ เห็นบ่บอกคำพัน คำพันบ้านนั่นนาไส้
อืม บ่รู้จักแล้วครับพ่อ
เออ บอกให้พ่อสิบอกสู่ฟัง
เออ
หัวหน้าหัวหน้าได้เรียกมาไว้ได้ได้แล้วซั่นน่ะ ซื้อได้แต่คันมันถูกสามตัวนี่ผมสิให้หัวหน้าหมื่นหนึ่งว่าซั่น
ครับ
เออ มันก็ถือกันเลย
ถูกสามตัวเลย
ถือหาเออถือสามตัวซื้อหาหมื่นถือร้อย
อืม
แต่ว่านี่ซื้อบ่ได้ต้องให้ผู้อื่นซื้อ
ครับผม
คันซื้อนี่คือบอกไผบ่ได้
เออ
แม่นบ่พ่อ
บอกจังสิบอกได้หมด
อืม
เออ
แต่ว่าเจ้าของซื้อบ่ได้
แต่พ่อห้ามซื้อ โอ้
คันซื้อมันบ่มันหลาย
ครับผม
ครับ
อืม
คันบอกนี่แม่นปานยัง
ว้าย
สามตัวเป๊ะเลยบ่พ่อ
อืม ทั้งเสียมันก็พลาดพลาดตัวหน้า
ส่วนมากจะสองตัวหรือสามตัวครับพ่อที่พ่อได้ครับ
พลาดแต้มหนึง อืม ส่วนมากก็จะได้สองตัวตัวสามหาเอา
สองตัว โอ
ครับผ้ม
อืม หาตามหลักมัน
ครับ
อืม
เขา มันออกวันไหนวันไหนมันมีหลักมันอยู่แล้วหลักมัน
ครับ
อืม ว่ามันบ่พลาด
งวดนี้พ่อว่ามันสิมาหลักใด
อืม
งวดนี้บ่
จ้าพ่อมา
งวดนี้พระท่านมั่นใจ
เออคิดว่าคิดว่าสิมาหลักใด
งวดนี้บ่
อืม
ย่ามันเรียก ตัวมันดังว่างันออกย่านเจ็ดศูนย์ออกมาขาคนกี่ดิ้งหมด
เจ็ดศูนย์
อ๋อเจ็ดศูนย์ ว่าติพ่อ
<laughs> มันสิออกน้ำก้นบ่
อืม
มันจะออกน้ำก้นนี่
พ่อ ป๊
ครับ
อื
าดบ่แน่เด้เนาะเจ็ด
ม
อืม
ศูนย์เนาะ
งวดนี้ย่านเจ็ดศูนย์
ครับ
อืม
อันนี้คร่าวๆไว้ก่อนนะพ่อเนาะ
เข้าข้าวเข้าข้าว
ครับ
คือพ่อคิด
แต่ยังไม่ได้ไปทำ
เพราะว่า
ว่า
พิธี
งวดว่ามันดังนี่
โอ
แม่น้ มันบ่แน่เด้
มันดังดังคักสิมาออกงวดนี้อยู่เดะพ่อ
เอ
มันมักย้อน
อย่านย่านงวดนี้ละออก
ครับ
ดอกเจ็ดศูนย์นี่
ค่ะพี่น้องค่ะ
เมื่อท่านบอกให้เจ้าเนาะ
ข่าวตองวดมาก่อนหางเดียวนะคะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะพิจารณา
สองห้าศูนย์ฝันว่าไปขา หัวอยู่สาครับ
ดูนะคะเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
บอกก็ได้ซื้อก็บ่ซื้อ ไม่ได้ ไปซื้อให้จักเศร้าหาซื้อตัวเดียว
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดว่าสันเดี๋ยวสิติดตามเพื่อนไปเอาเลขอยู่เด้อพี่น้องพิมพ์ว่ารอไว้เนาะค่ะ
ได้หมื่นหนึ่ง
สี่งวดซ้อนแล้วนะคะเพิ่นสิไปนั่งเอากับผีเนาะค่ะ แต่ว่าบอกได้แต่ซื้อบ่ได้เด้อค่ะ พี่น้อง อันนี้ชมเพื่อความบันเทิงเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวิธีการขอโชคขอลาภเนาะค่ะเดี๋ยวให้พ่อนับอีกทีนะคะ
เอาข้าวซื้อๆได้ครับพ่อ ข้าวอย่างนี้จะจะมาต่ำ ยามมาต่ำงวดนี้
เอฟ ซี กดแชร์กดไลค์ไปเด้อจ้าเดี๋ยวจะพลาดคลิปใหม่ๆนะคะ